ประโยชน์ของธาราบำบัดในการฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ธาราบำบัดเป็นวิธีการฟื้นฟูที่มีประโยชน์มากสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง มีข้อดีหลายประการที่ช่วยสนับสนุนการฟื้นฟูและพัฒนาการของผู้ป่วย ดังนี้ครับ การสนับสนุนจากแรงลอยตัว เมื่ออยู่ในน้ำ แรงลอยตัวจะช่วยกระจายและพยุงน้ำหนักตัว ลดแรงกระแทกที่ข้อต่อ ซึ่งช่วยลดโอกาสในการบาดเจ็บและความเกร็งของกล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหวที่สะดวกขึ้น การฝึกในน้ำช่วยให้ผู้ป่วยเคลื่อนไหวร่างกายได้ง่ายขึ้น เช่น การทรงตัว การฝึกเดิน ก็จะทำได้ดีขึ้น การกระตุ้นการไหลเวียน น้ำอุ่นช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและระบบน้ำเหลือง ลดอาการบวม และเพิ่มการฟื้นฟูของเนื้อเยื่อ การเพิ่มแรงจูงใจ การฝึกในน้ำมีความสนุกสนาน ช่วยเพิ่มแรงจูงใจในการฝึกให้กับผู้ป่วย อย่างไรก็ตาม การทำธาราบำบัดควรทำภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในการฝึกผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง เพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บครับ